แมันาช่วยเถือช่วยถือไปให้ร้อนอยู่ร้อนะร้อนอยู่หน้าแดงกำเลยแต่สู้แดดกันมากเอาปล่อยปไปยาวหน่อยระวังมันพกเอากันมากปแล้วนะขายร้อยสีพ่อจายไปร้อยนนซื้อเกินนอนซื้อมาเท่าไหร่นอนอันนี้สักสาหบาทค็อปปี้คอปปีกมาจากบ้าน นี่พ่อบอกพ่อบอกเขาไม่ให้เล่นใช่ไหมเนี่ยเราขายของเราไมใช่กันเองน้อยอยู่กันเองน้อยเดินมาตอนแรกเขาประกาศเลยว่าห้ามเล่นมีนี่ว่าลงอยู่เลยมันมันมันลงไอตัวไอตัวปลาฉลามปมาทานปลาฉลามอยู่ทั้งอยู่ทั้งอยู่เออยบ่นสูงโอ้ยแม่แห่งของมาเดินมาเอาค่อยๆค่อยๆปล่อยให้มันสูงๆขึ้น ได้ได้ยี่สิบสามสิบเมตรอยู่หรอเออม,ม,มื่อ,อ,อ,อก่นอนว่ามันตัวใหญ่นี้ว่ามันทำเป็นเมตรได้ไหมเข้ายังรับไปแล้วนะ แล้วนะพ่อต้องกลับมาเอารถใช่ไหมตอนแรกก็จะขับรถมาพอขับมาถึงตรงเอกตรงตรงตรงสุดเนี่ยข้างหน้าตรงเอกฮอลิเดย์อินอ้าวโหมันติดขนาดนี้เลยเลยวนรถกลับตีบรึงชั่วโมงอ่านอนค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปหลเออช้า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 เออ๋ยวให้มันติดไปก่อาไปไปได้ไปได้ไปได้ ปล่อยค่อยๆไปล่อยค่อยๆไปมันจะตกแล้วมันจะตกแล้วมันจะตกมันจะตกหมุนขึ้นมันจะตกตัวถ้าหมุนมันจะตกหมุนเข้าตัวเขาต้องกดสีดำอ่ะมีมีตัวอื่นแกะมันมาเล่นไหมมีตัวไหนอ่ะมีปืนไงมีปืนมาอย่างเยอะปืนไง ใช่เลยน้ำหมดแล้วใช่หรือไมวเอาว่าเเบ้าด้าวยแหละเเบ้วตัวไหนตัวใหญ่มาลึกลึกไปลองดูไม่มาพลานกันมาหมา,อ,อ,าอันนี้ไมได้อันนี้มันมีเชรียดใช่ไหม